Cello Checkpoint ในวันนี้เราจะมาหาวิธีการทิ้งน้ำหนักในแบบที่สองกันค่ะ แบบแรกเนี่ยก็คือที่เราวางแขนตรงนี้ใช่ไหมคะ แบบที่สองครูซอยค่อนข้างใช้บ่อยนะคะ เวลาสอนเด็กๆ หรือเวลาที่ตัวเองซ้อมแล้วก็ไม่ได้ซ้อมเชลโลมานานแล้วหาน้ำหนักไม่เจอ เราวางไว้นะคะ เราเอาแขนเนี่ย วางไว้บนเชลโลเลย ตรงนี้ครูซอยคิดว่ามันเป็นที่วางแขน เขาทำแบบโค้งมาไว้วางแขนเราพอดีเลย เราวางลงไป เรารู้สึกสบายสบาย เสร็จแล้วเราดึง หมุนเป็นวงกลม พร้อมนะคะ ดึง หมุนเป็นวงกลม วาง โห บางคนรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอคะ จริงๆแล้วทำไม <laughs> คือครูครูวางเนี่ย เหมือนกับทิ้งน้ำหนักตามแรงโน้มถ่วง มันลงมาอย่างนี้ ก็วางลงมาเลยนะคะ ลองดูอีกรอบหนึ่งนะ วางแขนสบายสบาย ดึง หมุน วาง เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราทิ้งน้ำหนักมาอยู่ตรงเนี้ย เชลโลมันอยู่ตรงเนี้ย เมื่อเราเล่นความรู้สึกนี้ได้ เราจะเล่นเชลโลได้สบายมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราไม่ทิ้งน้ำหนัก เราจะถือโบ เมื่อถือโบ เราจะเกร็งตรงนี้ พอเกร็งตรงนี้ เราจะเล่นนานไม่ได้ เพราะเราปวด ครูเป็นมาแล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะทิ้งแรงเกินไป เพราะครูเนี่ยฝึกมาบ่อย เครื่องครูยังไม่เป็นอะไร แต่อย่าคิดว่าเราทุบเชลโลนะ เราแค่ วางโบลงบนสายก็พอค่ะ